เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะฮะ ก็สำหรับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม LINE Rangers นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ดูสิครับว่าเป็นไลกาชานั่นเองครับ ก็มาตัวเจมอะไรไม่รู้นะฮะ ก็อุปกรณ์ด้วย จะสุ่มทั้งอุปกรณ์ทั้งเกียร์นะฮะ ก็ไปดูกันครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ครั้งที่ 9นะฮะ ครั้งที่ 9ไปครับ ไปดูกันนะฮะ ว่าจะได้อะไรนะฮะ ไปดูกันครับ ไปดูกัน ไปดูกัน ตัวแรกนะฮะ โอ้โห แกะครับ ตัวที่สองนะฮะ โอ้โห อย่างนี้เหรอ ใช่ไหมวะ ตัวที่สามนะฮะ ตัวที่สาม โอ้โห ตัวที่สี่นะฮะ เอ๊ะ ตัวใหม่จะมาไหมเนี่ย ตัวที่ห้านะฮะ ตัวที่ห้า มาเถอะ โอ้โห ตัวที่หกจะมาหรือไม่ มาเถอะ GM ให้หน่อย โอ้โห เจสสิก้า โอ้ ตัวที่เจ็ด ตัวสุดท้ายนะฮะ ขอให้มาเถอะนะ สาธุ โอ้โห เอ้ย ตัวที่เจ็ดหรือวะ เอ้ย ตัวสุดท้ายก็พูดผิดนะฮะ ตัวสุดท้ายมาเถอะนะ เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะฮะ ไปครับ ไปดูที่เกียร์กันนะฮะ ว่าเกียร์จะได้อะไร หรือว่าเราไม่สุ่มเกียร์แล้ว ผมก็สุ่มเกียร์ดีกว่านะฮะ ไปครับ 1 2 3 4 5 ครั้งที่ 6นะฮะ ครั้งที่ 6 ครั้งที่ 6 ไปครับ ลุยครับ ครั้งที่ 6 โอ้โห อันแรกครับ สุดยอดครับ โอ้โห อันที่สองครับ สุดยอด เกียร์เก่าทั้งนั้นเลยเหี้ย อันที่สามก็เกียร์เก่าไอ้เหี้ย สี่ เกียร์เก่าไอ้เหี้ย ตกลงมึงจะให้กูไหมไอ้สัตว์ ไม่ได้เลยวะ เฮ้ย มันไม่ให้เลยเหรอ มันจะใจร้ายไปไหน เฮ้ย มันไม่ได้จริงเหรอเนี่ย เฮ้ย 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยว มันจะได้ไหมวะ เฮ้ย นี่กูพูดจริงเหี้ย เฮ้ย มันไม่ได้จริงเหรอเนี่ย โอ้โห GM ครับ มึงทำอะไรครับ ไปฝากบอก GM นะฮะ เกียร์ใหม่ก็ไม่ได้ ตัวใหม่ก็ไม่ได้นะ ฝากไปบอก GM นะฮะ ก็มึงใจร้ายต่อประชาชนมากไอ้เหี้ย ก็หมดประโยชน์นะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ให้กันด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมเซ็งมากแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ